สวัสดีครับแม่แต๋วครับ
จ้า
ครับ ครับมื้อนี้ผมกลับมาหาคุณแม่แต๋วครับท่านผู้ชมครับ มาตามต่อแนวทางความฝันของคุณแม่ครับ ก็คือในงวดที่ผ่านมาครับ คุณแม่แต๋วเนี่ยฝัน ฝันว่าตัวเองเนี่ยไปเหยียบหางพญานาคเนาะแม่เนาะคือไปหาปลาครับ
จ้า หาปลา
แล้วก็ไปเหยียบหางพญานาคพญานาคกับโผล่หัวขึ้นมาเนาะครับ
แม่น
อ่าพญานาคนะกลายเป็นเป็นว่ามีสองหัว
มีสองหัว
ในในตัวเดียว
แม่น
ครับ แม่แต๋วก็เลยตีตัวเลขให้ว่าแปดสอง
แปดสอง
เลขเข้าเต็มเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
เข้าเต็มเนาะ
ครับตัวของแม่แต๋วก็ได้ซื้อบ่ครับ
แม่ลืมมันพัดแต่ตองวดหลาย
โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะแม่แต๋วตีตัวเลขให้แค่หางเดียวครับแปดสองครับท่านผู้ชม
ไปซื้อแล้วเขาก็บายแล้วเขาก็ไปส่งก่อนมันก็เลยบ่ได้ซ้ำ
อ๋อ
คือพ่อก็เลยไปไปหอดเขาเขาส่งล่ะ
อืม ครับครับอืมแล้วก็งวดก่อนก่อนพุ่นก็แม่แต๋วก็เว้าฝันให้ผมเนาะเลขก็เข้ามาตลอดเนาะแม่เนาะ
เขาอยู่
ครับ ก็ถือว่าแม่แต๋วนี่ครับท่านผู้ชมครับฝันแม่นในช่องของเขยอีสานใต้นะครับเพราะว่าผมมาเฮ็ดคลิปของคุณแม่แต๋วนี่เลขเข้ามาตลอดครับแล้วก็บางครั้งก็ฝันแค่พื้นๆเนาะแม่เนาะแต่แต่ตีตัวเลขให้ก็เลขก็อยู่ใน
แม่นอยู่ เออเลขก็เขาดีเลยเนาะ
ครับ ครับเข้าตลอดเลยครับแล้วก็มาในงวดนี้แม่แต๋วก็ฝันอีกแล้ว
ฝันอยู่
ครับฝันได้จักมื้อแล้วครับแม่
ฝันได้ขึ้นบ้านนี่แหละมันขึ้นนี่แหละขึ้นบ้าน
อ๋ออ๋อเพิ่งฝันเนาะ
เออ
ครับครับเดี๋ยวแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ว่าแม่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่าจั่งใดครับเว้าช้าๆใจเย็นๆได้แม่เนื้อหาความฝันเนี่ยที่แม่ฝันเห็นผู้ใดแหน่เกิดเหตุการณ์อิหยังกับแม่แหน่แม่ก็เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังครับ
แม่ฝันว่าแม่นอนกับพระ
ครับครับ
พระก็มาบอกกันอ้อมแอมอ้อมแอมกับว่าสิมาอยู่มามาเอามาพระมามัด
ครับ ครับครับ
แม่ก็เลยเว้ากันเว้าไปเว้ามาก็เลยว่า ออกจากนั้นก็ออกไปก็ไปหาจับปลา
ครับ
จับก็ได้กุ้ง
ครับ
กุ้งก็จับได้กุ้งฉะนั้นล่ะก็แปลว่า
ได้อ๋อก็คือว่าไปหาปลานี้ได้แต่กุ้ง
ได้แต่กุ้ง
ฝันส่ำนี้
อันซ้ำนี่
อืมเดี๋ยวเฮ็ดนี่แม่แม่แต๋วเนี่ยฝันสั้นๆฝันว่าโตของแม่แต๋วเนี่ยเนาะได้ได้นอนกับพระ
อันสั้น แม่น
แต่บ่ได้มีหยังกันแม่นบ่คือนอนเว้ากันซื่อๆนอนเคียงกัน
บ่บ่ได้ นอนเว้ากัน อืมนอนแข่งกันเขามักเขามามัก
ครับเขาบอกว่าเขามักแม่แต๋ว
แม่น
พระแต่ฮู้ว่าเขาเป็นพระบ่แม่นเณรแม่นบ่ครับอืมแล้วพระนี่เป็นคนรู้จักนี่บ่ในความฝันแม่แต๋ว
บ่ ก็บ่เคยฮู้เด้จักมาแต่ไสแต่แต่มานอนมาเว้า มาเว้าว่ามาก
รู้ว่าเขาเป็นพระเลย
รู้ว่าเป็นพระเหลืองอารามแล้วก็มานอนเฮียง
ครับครับ
นอนนำกันก็เว้ากันอยู่ที
ครับ
อันนี้ก็เลยออกจากฝันนั่นกับเพิ่นบ่ได้เอากันดอกนอนซื่อๆบ่
ครับนอนคุยกันซื่อๆ
เออนอนคุย
เพิ่นว่ามักเพิ่นสิเอาแม่แต๋วไปอยู่นำ
อืม แม่น
เพิ่นว่าจั่งซี้
สิอยู่นำกันนี่แหละเพิ่นว่า
ครับไอ้สถานที่นี่หม้องใดแม่แต๋ว
สถานที่น่ะก็คือที่ว่าจักบ่แม่นว่าคือกระท่อมกระท่อมเฮือนเฮือนแบบเก่าๆนั่นล่ะ
บ่
บ่แม่น
จำบ่ได้อีก
จำบ่ได้
แต่บ่รู้ว่าบ้านผู้ใด
เออไปบ้านไผมันเป็นแม่นเก่าแบบป่าๆในกระท่อมป่าๆนี่แหละ
เป็นกระท่อมเก่าๆ โอ้ ครับครับ
เออจากหันกับแม่ก็ไปหาจับปลาได้จับแต่กุ้งเออ
แล้วพ่อ ก็คือออกจากที่ว่าพระมาชวนไปอยู่นำแม่นบ่นอนเรียงกันเว้ากันซื่อๆ
อืม เออ แม่น
ครับ แล้วพอออกจากตรงนั้น ก็คือพาเพิ่นกลับบ่
เออ ปลากลับปลาไปไปมัน
ครับ ไปเฮ้ยไปมันให้นี่
แม่ก็ไปหาปลาได้แต่กุ้ง
ได้หลายบ่ให้นี่ครับกุ้ง
จับกุ้ง จับกุ้งก็จักได้ร้อยได้หลายได้ซับใส่คุใส่คุ
ครับ
จับแต่กุ้งอย่างเดียว
จับเอาแต่กุ้งเลย
จับแต่กุ้ง
กุ้งตัวใหญ่บ่แม่แต๋วใน
กุ้งมันธรรมดาเฮากุ้งพลอยนั่นล่ะอุ้ยดิเดียวเดียวเดียวน้ำมันบ่หลายเนาะมันบวกบวกสินะ
ครับครับ
จับใส่คุเอ้ยจะแม่นจากได้ก้อยได้ลาบแซ่บอย่างบ่า
<laughs> เว้าว่าเป็นตาแซ่บเนาะ
จอ แซ่บ <laughs> ได้ก้อยได้แซ่บคักตำว่าตับแจวตับหยัง
<laughs> ครับ ครับก้อยกุ้งนี่มักเด้เนาะแม่แต๋วเนาะ
มักแห้งเลยแม่น
อืมไอ้เต้น
อืมเต้นเร็วๆเออ
ดอกแดกดอกแดก ครับ อืม แล้วถ้าแม่แต๋วฝันแบบนี้เนาะ เอาแม่แต๋วตีตามความเข้าใจของตาของแม่แต๋วสิตีเป็นตัวเลขใดครับ ให้ท่านผู้ชมเพิ่น
แม่ว่า จับกุ้งจับกะเจ็ด
ครับครับ
กุ้งกะเก้า
ครับ
แม่นติ
อืม
เออ
แล้วตัวใดอีกครับ
บาทนี้มันเลขอหย่างมันเลขสี่นี่เนาะ
ครับครับ
เจ็ดเก้าสี่
อ๋อแม่แต๋วตีตัวเลขให้เจ็ดเก้าสี่
แม่น
ก็คือตีร่วมกัน
ที่รวม
ทั้งที่ว่าพระนอนนำตะของ
นั่นล่ะผู้ชายก็สี่เนาะ
ครับแม่แต๋วตีเป็นเลขสี่เนาะผู้ชาย
เป็นเลขสี่
อืม แต่บางคนตีผู้หญิงเป็นเลขสี่ได้นี่
แม่น
อืมก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่ผู้ใดตีเอาเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับ แม่แต๋วเราแม่แต๋วเคยฝันแบบนี้บ่ที่ว่าฝันได้กุ้งได้หยังนี่
บ่บ่เคย
ที่ผ่านๆมา
บ่เคยฝัน บ่เคยฝันว่าจับกุ้งได้
อืม ตั้งแต่
อืม
ตั้งแต่เกิดมานี่บ่บ่เคยฝันเกี่ยวกับกุ้งบ่แม่
อืมบ่
ส่วนมากสิเป็นปลาเนาะ
มันจะจับแต่ปลาอืม
ครับครับอันนี้เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกนี่แหละจับ
อ๋อครับครับ อืมก็บ่แน่เด้เนาะแม่แต๋วเนาะ
แม่นอยู่
ครับท่านผู้ชมครับก็คือว่าแม่แต๋วฝันในรอบนี้นี่ครับแม่แต๋วตีตัวเลขให้แค่หางเดียวครับ
เดี๋ยว
ครับ หางเดียวคือเจ็ดเก้าสี่เนาะคือตัวนี้ครับอ่าแม่แต๋วยกให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งนะครับที่แม่แต๋วเพิ่นให้ผมเขียนให้ครับ แล้วถ้าสองตัวล่ะแม่แต๋ว
สองตัวก็ เก้าสี่
ครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
ซื้อกลับไปกลับมานั่น
เจ็ดสี่
แม่น
อ๋อก็คือก็คือว่าให้ตัดเอาอยู่ในนี้
แต่อันนี้ละ
เลขมันสิออกในนี้บ่แม่แต๋ว
แม่นกลับไปกลับมาตีเอา
ครับครับ
สองตัวแน่สามตัวแน่
ครับ
กลับหน้ากลับหลังเนาะ
ครับแม่แต๋วว่าเลขมันสิออกอยู่ในนี้ล่ะครับท่านผู้ชม ครับนี่ครับ เจ็ดเก้าสี่ครับ อืมมักแห้งแม่นบ่ครับแม่แต๋ว
มักอยู่เลขนะ
อืมอ่ะอย่าลืมเด้อเดี๋ยวรอบนี้ผมสิฉีกออกไปให้เนาะ
แม่น
กันลืม
กันลืมอีก
อ่ะแม่แต๋วมีหลายคนเลยเด้ที่ฝันเว้าฝันให้ผมนี่ครับ แล้วก็ก็คือว่ามาเฮ็ดคลิปต่องวดเนาะ
แม่น
แล้วเฮ็ดนี่ก็คือว่าบางคนเพิ่นก็อายุหลายเพิ่นก็หลงๆลืมๆเนาะครับ
ลืม
พอเว้าฝันไปเสร็จ เลขใกล้สิออกลืมความฝันที่เว้าให้ผม ตัวเลขก็ลืมเบิดพอเลขออกมาผมมาถามว่าได้ซื้อบ่บอกว่าบ่ได้ซื้อซ้ำ <laughs> ลืมความฝันผมต้องมาย้อนเว้าความฝันให้ฟังอีก
แม่น แม่น
ครับเพิ่นถึงสิจำได้
แม่น
อืมครับครับเอารอบนี้เอาแม่แต๋วฉีกไว้ซั่นเพื่อแม่แต๋วสิลืมเนาะ
ลืมอีหลี
กันไว้เอาเก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้ดีๆ ครับครับ อืม
สันเห็นบ่มาเช้า
ครับ
ไปร้านค้าว่าแต่เจ้าของเอาเงินไปจกหาบ่เห็นซะบ่ได้พ่อบาทไปไปซื้อๆกลับมาอีก
ที่ อ๋อที่ไหนได้บ่ได้เอาเงินไป
บ่ได้เงินไป
ครับครับอืม
เพิ่นว่าเออเอาไปหันละเขาสิรักเอาซะ
<laughs> ครับครับก็โอเคเนาะแม่แต๋วเนาะก็ประมาณนี้ครับ
จ้า
ครับท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับ คุณแม่แต๋วฝันครับ ฝันว่าตัวเองนะครับอ่ามีพระมาชอบครับ แล้วก็พระเขาก็มานอนเล่นด้วยครับ แล้วก็พูดคุยกันครับ พระเขาบอกว่าเขาชอบแม่แต๋วอยากจะมาสู่ขอไปอยู่ด้วยเนาะแม่แต๋วเนาะครับ
จ้า
แล้วก็แม่แต๋วก็ไม่ทันได้ไปครับ แล้วก็ออกจากความฝันตรงนั้นก็ไปฝันว่าตัวเองเนี่ยไปหากุ้ง แล้วก็ไปหาปลาครับ แล้วก็ไม่ได้ปลาจับแต่กุ้งครับ
ตะกุ้ง
จับได้แต่กุ้งเยอะแยะเลยครับ เอาใส่ในถังไว้ครับ
อืม
ครับแม่แต๋วว่าแม่แต๋วก็เลยตีตัวเลขให้ว่าเจ็ด เก้าสี่ครับท่านผู้ชม หางเดียวเท่านั้นครับแม่แต๋วบอกว่าอย่าลืมตัดด้วยครับเจ็ดเก้าสี่ก็ให้ระวังเจ็ดหกสี่ด้วยครับก็ประมาณนี้ครับแนวทางความฝันของแม่แต๋วครับ งวดของวันที่หนึ่งกันยายนหกหกครับผมเขยอีสานใต้ครับ ก็ขอบคุณคุณแม่แต๋วมากๆครับ ที่มาเล่าให้ฟังครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ขอบคุณครับครับขอให้แตกสามตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับครับ
ขอให้ได้สามตัวเด้อ
ครับโอ้ยพ่อในท่านผู้ชมน้ำแน่แม่
ท่านผู้ชมได้สามตัวเด้อรวยรวยเบิดสุกคน
ครับสาธุ
จ้า
ฝนก็กำลังสิตกแม่
อืม